เพอเพิลจอย วันนี้ยังอยู่ที่สวนบัวอินดี้นะครับ กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พามาชมบัวสวยๆนะครับ สีม่วงนะครับ สีสันสวยงามมากครับผม เพอเพิลจอย เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ คนรักบัวนะครับต้องมีไว้นะครับผม ไปชมกันเลยครับ